พูดง่ายเขาก็จะเล่นเก่ง แต่เขาจะดูความนิยม ถ้าเรื่องไหนดังเก็บมาตั้งแต่แรก ถ้าเรื่องไหนไม่ดังให้ดูฟรีก่อนบางตอน ถ้าเรื่องไหนไม่ดังเลย มึงดูไปเรื่อยๆ แต่กูขายโฆษณาไป แล้วตอนสุดท้ายถ้าเกิดแบบกระแสเริ่มมา คนดูเริ่มเยอะ คิดตังค์ตอนสุดท้ายตอนเดียว อะไรประมาณนี้เนาะ
มา Special ราคาพิเศษตลอดทั้งเดือน กับคอร์ส ซี เอส ไอ รุ่นที่ ยี่สิบห้า คอร์สการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่ทุกคนรอคอย เปิดรับสมัครแล้ว เรียนสดๆกับอาจารย์ที่เป็นกูรูระดับประเทศตัวจริงมากกว่า สิบ ท่าน หลักสูตรนี้จะทำให้คุณบริหารเงินลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ ยกระดับทักษะการลงทุนสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน ได้ลงมือทำ case study หุ้นพร้อมกับเพื่อนๆ และเข้าร่วมกิจกรรม networking กับเครือข่ายนักลงทุนหลากหลายอาชีพ ได้ทั้งความรู้ ความสนุก และสังคมนักลงทุนดีๆ ที่หาที่ไหนไม่ได้ เปิดสอนเพียงปีละหนึ่งรุ่นเท่านั้น อบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ว่ามันจะใช่หรือเปล่า แต่คิดว่า เอ้ย มันมี potential ก็หุ้นจีนเหมือนที่บอกนะ หุ้นจีนมันมีความน่ากลัว เวลาขึ้นเป็นไงครับ อันนี้คือช็อตเดียวกับตอนที่เสี่ยวมี่ขึ้นเลยนะฟลุปอย่างนี้เลยนะ แต่เวลาลงเป็นไงครับ ขึ้นสุดลงสุด มันมีโซนนะ เวลาเราพูดถึงหุ้นก็โซนนี้เป็นโซนแพง โซนนี้เป็นโซนปานกลาง โซนนี้เป็นโซนถูก นี่คือมาตรฐานของทั้งโลก มีโซน over value fair value แล้วก็ cheap จีนเนี่ย นอกจาก cheap แล้วเนี่ย มันมี cheaper cheapest และบางทีมัน cheap หายระยะสั้น มันมันมีหลายโซนมากอ่ะ มันมีหลายโซนมาก เพราะนั้นเวลามัน cheap แล้วอย่าเพิ่งรีบ จีนเป็นที่เดียวในโลกที่ผมแนะนำว่า อย่าเพิ่งมั่นใจว่าเจอ bottom แล้ว ตรงนี้อาจจะเป็นจุดต่ำสุด แต่อาจจะมีจุดต่ำสุดๆ และจุดต่ำสุดกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายหลายท่าเนาะ แต่เราต้องมอนิเตอร์แล้วก็ดูธุรกิจไว้อะแต่หุ้นจีนมันจะเป็น character แบบเนี้ย มันมันขึ้นก็ขึ้นโหด ถ้าคุณไปดูหุ้นสนามบินไหหลำนะ เดือนเดียวมั้งสิบแปดเด้งอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็มีความเป็นบ้าๆบอๆเหมือนกัน ก็หุ้นตัวนี้จริง ๆ แล้วเป็นหุ้น tech ตัวเดียวที่ถ้าคุณถือมาสิบปี ขาดทุนทุกปีนะครับ เคก้าขาดทุนทุกปี ไอ้นี่ตอนทำสไลด์นี่มันอยู่ที่ร้อยสิบห้าเหรียญ ถ้าตัวเลขนี้จริงๆ ตอนนี้อยู่แปดเปอร์เซ็นต์กว่า คือพูดง่ายๆคุณถือหุ้นตัวนี้ทุกปีสิบปี คุณโดนทุกปี ปีละแปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ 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 ผมไม่เคยซื้อ ผมมาซื้อตอนที่มันใกล้ๆจะเก็บเกี่ยว ผมรู้ว่าหุ้นมันโหด ผมต้องหาจังหวะว่าใกล้ๆแล้วนะ ผมถึงจะเข้ามาสนใจ อันนี้คือโรบินลีนะครับ เล่าเร็วๆ คือเขาจบมหาลัยปักกิ่งเนาะ แล้วก็จะไปต่อเอกไอ้ไปต่อโทที่ที่อเมริกาแล้วจะไปต่อเอก แล้วก็ได้ทำธุรกิจ ในธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรม Search Engine แล้วเขาเป็นคนคิดคิดค้นระบบที่เป็นการที่เราใช้ Search Google ทุกวันนี้ที่ชื่อ Rank เป็นคนแรกของโลก แล้วภายหลังเนี่ย Larry Page กับ Sergey Brin เนี่ยก็เอาระบบนี้มาอ้างอิง เขาเขียนในสิทธิบัตรด้วยว่า Page Rank เนี่ยเขาได้นำอัลกอริทึมบางส่วนจาก Rank มา เพราะนั้นการที่จะบอกจีน copy ทุกอย่างเนี่ยในกรณีนี้อาจจะไม่แน่ ต้องบอกก่อน เรื่องที่สองเนี่ยสมัยก่อน Google ไม่มี monetization เขาก็ไม่รู้จะหาเงินยังไง เขาก็เก็บค่าโฆษณานู่นนี่นั่น แต่โรบินลีเป็นคนแรกที่ทำ pay per click ทุกคลิกก็จ่ายตังมา Google ตอนหลังก็ทำช้ามาอีกปีหนึ่ง ก็สองเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าโรบินลี ทำมาก่อนนะครับ ผมชอบคนคนนี้เพราะอะไรเวลาที่จะวิเคราะห์เมื่อกี้ที่พี่เขาพูดเนี่ยผมชอบมากเลย วิเคราะห์หุ้นตัวเล็กต้องดูผู้บริหารก่อน ผมมาวิเคราะห์โรบินลีมาตั้งแต่ต้น ผมตอนแรกผมไปงานลงทุนแมนเขาให้ผมเลือกหุ้นเขาให้เขาคิดว่าอาลีบาบาน่าจะดี แต่ผมดูแล้วเนี่ยแจ็คหม่าเนี่ยหน้าไม่ค่อยละม้ายคล้ายผม แต่คนเนี้ย มีทรงอยู่ มีทรงที่คล้ายๆกัน เราได้มี passion เหมือนทำให้พี่น้องกันเออเราก็พยายามตั้งใจดูโรบินลีเนี่ยก็เป็นคนที่หน้าตาดี เรียนจะจบปริญญาเอกแล้ว ไปทำงานอยู่ที่อเมริกาเนี่ย successful แบบสุดๆ เรียกว่ามีซุปเปอร์คาร์ขับที่อเมริกา มีบ้านไฮโซแล้ว เป็นมืออาชีพอยู่ในบริษัทอ่าซิลิคอนวัลเลย์วันนี้ถ้าไม่ออกมาผมว่าเขาก็อยู่ Microsoft อยู่อะไรของเขาไปเรื่อยๆเนาะ แต่วันหนึ่งเมียเขาบอกว่า เฮ้ย หลี่เยี่ยนหง เขาก็พูดชื่อสามีเขาว่า เธอเป็นคนเก่งมากนะ น่าจะทำธุรกิจอะไรที่เป็นของตัวเองมากกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือโรบินลียืนตรง ผมคิดเองนี่ตรงครับผม แล้วก็แล้วก็ลาออกเว้ยลาออกจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกลับประเทศจีนแล้วมาเริ่มต้นทำ Baidu ผมซึ่งเฮียคนที่กลัวเมียขนาดนี้ไม่โกงใครหรอก ไม่โกงใครคนที่คนที่ไม่ซื่อสัตย์กับภรรยา ส่วนใหญ่ไม่ซื่อสัตย์กับเราด้วย เพราะภรรยาคือ partner ชีวิตเขาอะที่เขาต้องอยู่ด้วยตลอด ถ้าเขาซื่อสัตย์กับเมียเขาไม่ได้ คุณบอกเขาจะให้มาดีกับผู้ถือหุ้นผมไม่แน่ใจแต่เนี้ยเมียบอกหลี่เยี่ยนหง กลับไปเปิดกิจการตัวเองครับผม ผมคิดเฮ้ยอย่างนี้แม่งมีส่งแม่งมีส่งคนแบบนี้ไม่แน่ เขาก็กลับมาแล้วเขาก็มาทำ Baidu นะครับ เขาเขาทำ Baidu แค่ไม่กี่ปีเนี่ย ก็สามารถจะ ไอ พี โอ สำเร็จ จริงๆ เขาใช้เวลาผมเข้าใจว่า ห้า ปีเองเนาะ ก็เข้าไป list ที่ NASDAQ ได้ แล้วก็เป็นหุ้นตัวแรกที่จอยร้อย company ที่ list ใน NASDAQ ได้นะครับ เป็นบริษัทที่เป็น Search Engine อันดับ สอง ของจีน แล้วก็คลั่งไคล้แล้วกันในเรื่อง เอ ไอ ในเรื่อง Cloud Computing แล้วก็ Autonomous Driving ผมเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังสมัยก่อนเวลาเราพูดหุ้นจีน เขาจะพูดตัวอักษร สาม ตัวคือ บี เอ ที เคยได้ยินไหม BAT ก็คือ Baidu อ่าแล้วก็ Tencent ถ้าผมบอกว่ามีครั้งหนึ่งตอนที่ อ่าเขา list ใน NASDAQ ช่วงช่วงเนี้ย ไม่รู้ปีไหนนะ Baidu Market Cap ใหญ่กว่า Alibaba กับ Tencent อีก แต่วันนี้ Baidu เหลือสามหมื่นล้านเหรียญ อาลีบาบาสองแสนกว่า Tencent สี่แสนห้าแสน คุณว่าถ้าคุณเป็นโรบินลีคุณเสียหน้าไหม คุณคือคนแรก คุณมาเป็นคนแรก คุณฉลาดที่สุด คุณคือคุณคุณมีคุณสมบัติที่พร้อมที่สุด คุณเกือบจะจบด็อกเตอร์ คุณทุ่มเทอะไรมาทั้งหมด คุณมาจากซิลิคอนวัลเลย์คุณพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่าทุกคน คุณเก่งกว่าหมด แล้วคุณเคยใหญ่ด้วย แล้วอยู่ๆคุณหดมาเหลือเล็กเดียว เพราะการตัดสินใจผิด นิดเดียวเอง นิดเดียวเอง เพราะเมื่อตอนที่ประเทศจีนเริ่มเปิดประเทศแล้วทำ payment เนี่ย Alipay กับ WeChat Pay เนี่ยเขาเริ่มมาก่อน แล้วหลี่เยี่ยนหงเนี่ยโรบินลีเนี่ยเริ่มต้นช้ากว่าเพื่อน แปด เดือน แปด เดือนนั้น เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างหมายถึงโลกแม่งเข้าไปอยู่ใน payment system เมืองจีนทุกคนใช้ payment และ Baidu ไม่ได้อยู่ในเกมนี้ เพราะ Baidu ไปเลือกขยาย เอ ไอ คุณ Baidu ดันเอาเรียกว่าคิดถูกแหละ แต่แม่งคิดเร็วไปหน่อย คือตอนที่ทุกคนเขาจะ payment อะ Baidu มันคิด เอ ไอ คิด cloud คิดเรื่องเขาชอบเรื่องนี้แล้วกัน เขาเชื่อว่า เอ ไอ มันจะครองโลก เขาก็ใส่ CAPEX กับ เอ ไอ เอ ไอ มาตลอดอะไรเงี้ย อันนี้คือ revenue stream นะครับ มี Baidu Core ก็เหมือน Google Google Map อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดไอฉียี่นี่ก็คือเหมือน Netflix ผสม YouTube แล้วกัน อ่าผมพูดแบบเร็วๆเนาะ มีดูฟรีด้วย มีขายโฆษณา มีคอมเมนต์ได้อะไรมั่วไปหมด มันมีมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรจะเป็นเนาะ แล้วก็ใน Baidu Core เนี่ยหนึ่งในสามหนึ่งในสามเป็น cloud เป็น เอ ไอ อันอื่นนี่ยังเป็นธุรกิจ Search Engine เดิมนะครับ ธุรกิจเขามีอะไรบ้าง จริง ๆ แล้วก็มีทุกอย่างคล้ายๆ Google บ้านเรานี่แหละ เกี่ยวกับข่าว เกี่ยวกับ Baidu Map นะครับ เกี่ยวกับ Baidu ฟานอี้ก็คือ Baidu Google Translate อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พูดง่ายๆคือผลิตภัณฑ์เนี่ยก็เกือบจะเหมือนที่ Google ทำนั่นแหละ อะไรที่เขาทำ Google ก็ทำอันนี้คืออ่าหน้าตาก็ออกมาเหมือน Google อีกเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับ Baidu แต่ผมแปลเป็นไทยให้แล้วนะ จริง ๆ มันจะเป็นภาษาจีน
动车，走左侧两车道，红绿灯直行。
อันนี้เป็นตัวอย่างว่า Baidu Map เนี่ยดีกว่า Google อีก
前方有非机动车道监。
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผม เดี๋ยวแวบเดี๋ยว เอาเดี๋ยว เอ๊ะ มันไม่วิ่งฮะ มันต้องกดอะไรไหมครับ
动车，走左侧两车道，红绿灯直行。
เนี่ยเขาจะบอกตั้งแต่ 左边事
前方有非机动车道监控，请勿驶入非机动车道。
故ก็คือฝั่งซ้ายมีอุบัติเหตุ ให้วิ่งมาเนี่ยคุณจะต้องวิ่งอยู่ฝั่งไหนไฟเขียวไฟแดงแต่ละที่
前方红绿灯直行，路口拥堵，注意提前走右侧车道。
เหลืออยู่อีกกี่วินาทีถึงจะจบ เวลาเราไปเที่ยวถ้าเราใช้ map เนี้ยเราเดินข้ามถนนน่ะ
红绿灯路口直行，沿着既定的方向，我们一定会到达理想的彼岸。
เราจะรู้ว่าไฟแดงเหลืออีกกี่วิ อย่างนี้เลยนะ
即将变灯，请谨慎驾驶。
แล้วความเจ๋งของมันเนี่ยคือมันพัฒนาทุกปีทุกปีต่อไปเรื่อยๆ
即将经过学校路段，
เราไม่เห็นใน Google Map พัฒนาเยอะขนาดนี้แต่อันเนี้ยพัฒนาไปถึงขั้นว่า
要照顾好小朋友的安全哦。前方有行驶缓慢路段，请注意控制车速。
ถ้าผมจะถ้าผมขับรถอยู่ ผมหิวข้าวผมอยากสั่ง เค เอฟ ซี
前方行驶缓慢，
ผมกดสั่งได้เลยเว้ย ระบบจะคำนวณเองว่าเดี๋ยวจะไปส่งผมที่แยกไหน
哎呀，第一次碰到这种情况，我甚至还有点兴奋呢。
แล้วเขาจะนัดผมที่แยกนั้นสมมติเขาบอก
三百米处有闯红灯拍照，
อ่าคุณกำลังจะกลับบ้านลาดพร้าวเดี๋ยวคุณผ่านแยกบางกะปิ
前面有闯红灯拍照，
รับตรงแยกบางกะปิตรงจุดนี้เลย
放轻松，知道你行的。通过红绿灯后马上右转。
นึกภาพออกปะคือเมืองไทยยังไม่มีสิ่งนี้นะแต่ผมรู้สึกเฮ้ยกูอยากมีอย่างนี้แหละเพราะบางทีกูไม่มีเวลากูวิ่งอยู่ระหว่างทางจะแวะเข้าไปซื้อก็ไม่สะดวกมึงกดเลยแล้วก็
接近目的地，雷神飞这次真的回来了，希望你们喜欢我们这次的新专辑哦，
มึงคำนวณมาให้กู
我们会继续努力的。
เดี๋ยวไปนัดกันตรงไหนแล้วก็ไปรับรับของอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นวิธีของเขาแล้วก็ ถ้าไปเที่ยวเมืองจีนนะครับ Baidu Map ดีแบบดีเวอร์เพราะว่าเวลาคุณเดินทางไปขึ้นรถไฟเขาจะบอกรถไฟเหลือกี่นาทีออกออกไปหรือยังออกไปแล้วจะเป็นขบวนไหนมาใหม่คือมันลงไปใน detail ที่เยอะแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างหนึ่งของ Baidu Map นะ
走左侧两。
อันนี้คือไอฉียี่เนาะ ก็ไอฉียี่เนี่ยก็ เหมือนที่รู้กันนะครับเขาก็ทำเป็นคอนเทนต์เหมือน Netflix นี่แหละแต่วิธีเขาจะฉลาดกว่า Netflix นิดหน่อยก็คือบางที Netflix มันจะเหมือนเก็บค่าสมาชิกเนาะ กี่ร้อยไม่รู้ผมจำไม่ได้อ่าสี่สี่ห้าร้อยบาทอะไรเงี้ย ไอเนี้ยมันจะเป็นลักษณะว่าอ่ะ สมาชิกเท่านี้ ถ้าถ้าไม่สมาชิกก็ดูได้ ดูฟรีสามตอน ให้เราดูจนไหน กูสามตอนกูเริ่มเคิร์มแล้วกูเริ่มหลงรักนางเอกไปแล้ว กูเก็บตังค์เก็บตังค์ตอนหนึ่งเว้นตอนหนึ่งจ่ายเป็นตอนก็ได้มึงจะจ่ายเป็นเดือนก็ได้มีหลายแบบให้
เซียไซแพ็คคอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวีชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์ at csisociety
คุณเลือกเฟ้นมีหลายแบบให้คุณเลือกเฟ้นแล้วหนักสุดล่าสุดแบบไหนรู้ไหมฮะ ละครอันนี้ on air ไปเรื่อยๆสนุกมากทุกคนในห้องเราดูหมดเลย บอกคุณอยากดูก่อนคนอื่นอาทิตย์หนึ่งไหม <laughs> มีตั๋ว express มึงจ่ายห้าสิบบาทมึงได้ดูก่อนเพื่อนอาทิตย์หนึ่งจ่ายครับ จ่ายถ้าเป็นละครที่เราติดแล้วแต่ดูก่อนว่าเรื่องไหนมา ถ้าเรื่องไหนแบบมันเข้าแล้ว บุพเพสันนิวาสคือทุกอย่างมันติดแล้ว เริ่มมาขายนึกออกมาแล้วไปได้ดีมากทุกคนคือเขาเล่นกับเขาเล่นไงคนจีนมันจะคิด monetization หรือวิธีการหาเงินเก่งอะแต่ฝรั่งมันจะคิด subscription ไม่ subscription มันจะคิดอยู่แค่นี้แต่จีนมันจะคิดเป็นแบบนี้มีบางเรื่องขายไม่ดีหนังไม่ดังหนังไม่ดังแต่เนื้อเรื่องดี มันให้ดูฟรีเกือบทั้งเรื่องเลย แต่มีโฆษณานะ แต่ตอนจบคิดตังค์ หรือมึงจะไม่อยากดูตอนจบก็เรื่องของมึง <laughs> มึงมียี่สิบตอนดูถึงสิบเก้าตอนแล้ว ต้นทุน sunk cost effect เยอะไหมฮะเฮียมันจบยังไงวะกูอยากรู้กลับไปแบบแม่งเป็นเรื่องแบบตาบาปของชีวิตเลยนะ มันจะถึงวันก่อนตายพ่อครับพ่อมีอะไรสั่งเสียไหมมึงช่วยจ่ายตังค์ให้หน่อยกูอยากดูตอนสุดท้าย ว่าตอนสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้น คือพูดง่ายเขาก็จะเล่นเก่ง แต่เขาจะดูความนิยม ถ้าเรื่องไหนดังเก็บแม่งแต่แรก ถ้าเรื่องไหนไม่ดังให้ดูฟรีก่อนบางตอน ถ้าเรื่องไหนไม่ดังเลย มึงดูไปเรื่อยๆ แต่กูขายโฆษณาไป แล้วตอนสุดท้ายถ้าเกิดแบบกระแสเริ่มมาคนดูเริ่มเยอะ คิดตังค์ตอนสุดท้ายตอนเดียว อะไรประมาณนี้เนาะก็เล่าให้ฟัง ล่าสุดเขาก็ทำคอนเทนต์ไทยด้วยเนาะ My Stand In ผมไม่เคยดู เป็นหนังเหมือนเดิมนะครับ ซีรีส์วาย ผู้ชายกับผู้ชาย แม่งได้ที่หนึ่งในอเมริกา ที่หนึ่งในแคนาดา ที่หนึ่งในหลายประเทศจนผมต้องไปพยายามไปหาดูเนาะแต่ก็ไม่กล้าดู ไม่กล้าดูเพราะเคยดูเรื่องอะไรนะที่มาริโอเล่นอะรักแห่งสยามปะผมจำไม่ได้ตอนเด็ก แต่ผมดูตอนนั้นคือผมอายุสามสิบกว่าแล้วสามสิบสามสามสิบห้าอะไรประมาณเนี้ย มีลูกแล้วพอดูไปเสร็จแล้วไม่เคยเห็นผู้ชายจูบกันมาในชีวิตไม่เคยเลยนะ ไม่เคย เฮ้ยแม่งวิววิวแม่งมีความคิดคือมันเหมือนว่า เราแต่ตอนนั้นคือคิดว่าร่างกายเรา settle เรียบร้อยแล้ว เราเซตความคิดว่าเราเป็นผู้ชายต้องมีแฟนกับผู้หญิงคือทั้งชีวิตเราดูแต่คอนเทนต์ผู้ชายจูบผู้หญิงผู้ชายจูบผู้หญิงเนี่ยพออันนี้ผู้ชายจูบผู้ชายเฮ้ยมันเหมือนมันมีมโนภาพบางอย่างคือถ้าผมดูหนังเรื่องนี้ตอนสิบสามอะมีสิทธิ์เบี่ยงเบนไปเลยนะ มันมีสิทธิ์แบบว่าเอ๊ะไม่เข้าใจตัวเองหรืออะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นคือมีลูกแล้วสามสิบกว่าแล้ว แต่มันมันมีมันมีไอเดียบางไอเดียขึ้นมาไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่ว่าเอ๊ะแปลกๆเว้ยผมยังคิดว่าถ้าหนังเรื่องพวกอย่างนี้มาเยอะๆอะอนาคต แอล จี บี ที คิว อ่ะมันจะเยอะมาก มันจะเยอะกว่าที่คุณคิดเยอะ วันนี้เขาบอกมี ห้าเปอร์เซ็นต์ของโลกนะ ผมว่าตอนจบมันอาจสิบห้า ยี่สิบ ไม่รู้ว่ามันอาจจะเยอะต้องต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ อันนี้ เห็นไหม Express Package มิสเตอร์ Bad ที่ผมเล่า มึงอยากดูก่อนเพื่อนไหม สมมุตินะ เราดูกันมาเรื่องนี้ไปสิบตอนแล้ว ตอนที่สิบเอ็ดอยากจ่ายก่อนไหม ดูก่อนเพื่อน ตอนละยี่สิบ สามสิบ มันก็ขายหลอกเราไปเรื่อยๆนะครับ ผมรู้สึกคนจีนมันเก่งเรื่องเรื่องราวอะไรทำนองเนี้ย อันเนี้ยคือ เอ ไอ จริงๆ positioning ของ Baidu ที่น่าสนใจคือเขาคือ positioning ที่ Google อยากเป็น Google อ่ะตอนนี้กำลังกระเทือนหนักเพราะ ChatGPT ทำ Search จี พี ที วันนี้เพิ่งจะออนบนโทรศัพท์เลยนะ ใครใช้โทรศัพท์ที่เป็น จี พี ที โฟร์ โอ อ่ะมันจะมีปุ่มลูกโลกขึ้นมาตรงมุมมุมซ้ายล่างข้างมันจะเป็น Search จี พี ที เวลาคุณกดถามอะไรมันจะไปค้นบนเว็บ แล้วมีลิงก์ให้หมด ทุกอย่างจะถูกต้องและตรวจสอบย้อนกลับได้หมดนะ วันนี้เป็นอย่างนั้นนะครับ ตอนที่ผมสนใจคือผมรู้สึกว่าไอ้ ChatGPT อ่ะผมก็ใช้ทุกวัน ผมไม่รู้จะใช้ทำอะไร ใช้ใช้ไปถ้าไม่ใช้ทำงานก็เบื่อเบื่ออยู่ๆไอ้นี่มันบอก เฮ้ย กูสร้าง เอ ไอ boyfriend กับ เอ ไอ girlfriend เออ แต่ว่าคุยได้เหมือนกับผู้คนจริง ผู้หญิงในจีนชอบมาก แล้วมีแฟนได้ทีละยี่สิบคน เป็นความฝันไหมเป็นความฝัน แล้วเลือกอาชีพไปด้วย เป็น ซี อี โอ เป็นนักกีฬา เป็นนักดนตรี เป็นดารา คือคุณเลือกอาชีพได้ว่า ยี่สิบ คนคุณอยากคุยกับใคร ผมเพิ่งอีเมลเสนอเข้าไปบอก เฮ้ย อยากได้คนจรจัด <laughs> บางทีอยากลองคุยหลาย ๆ แบบว่า เอ๊ะ แต่ละคนมันมี มันมีลักษณะอะไรที่ไม่เหมือนกัน เราจะได้วิเคราะห์นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง use case ที่น่ากลัว ผมเล่าเร็ว ๆ นะครับ การใช้ เอ ไอ เนี่ย ความยากของมันคือการ prompt เอ ไอ เขาไม่รู้ว่าจะ prompt ยังไง ไอ้นี่มันกดเป็นปุ่มเดียวเลยว่า ผมอยากสร้างการ์ตูน ผมอยากสร้างนิยาย ทำยังไง เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เขาจะสร้างปุ่มขึ้นมาให้เลยนะ Baidu เหวินคูนะครับ เขากดตรงนี้เลย เขาบอกว่า เอ ไอ generated comic อยากทำการ์ตูน แล้วก็บอกเอาการ์ตูนเรื่องอะไรครับ อ่าแม่งก็ถามมาบอก ขอการ์ตูนเกี่ยวกับหลี่ไปก็คือเป็นตัวละครกวีเอกในจีนมาในยุคของปักกิ่งครับ อ่าก็เลือกคำนวณอะไรกันไป มันก็คำนวณปุ๊บปุ๊บปุ๊บทั้งหมดกระบวนการนี้ใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะครับ นิยายหลี่ไปมาเลยหลี่ไปมา กับตู้ฟู่มาใช้แว่น วี อาร์ นะครับหลี่ไปเจอ เอ ไอ หลี่ไปบอกเฮ้ยช่วยสอนกูแต่งกลอนหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ออกมาเป็นเรื่องเป็นราวตอนนี้เด็กป .หนึ่ง นะครับ เด็กป .หนึ่ง ในในในจีนทำการ์ตูนขึ้นมาวันละเป็นร้อยร้อยเรื่องแม่งไม่มีหาอะไรทำอ่ะ ก็ create แล้วก็เอาไปขายกันในเว็บ คือมั่วซั่วไปหมดอ่ะ คือใครๆก็สามารถเป็น content creator ได้ แค่คุณพิมพ์ตัวหนังสือไม่กี่ตัวแล้วมันก็เขียนการ์ตูนมาให้ เขียนนิยายมาให้ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผม ผมรู้สึกว่านี่แหละ ความน่ากลัวของมันคือ มันรู้วิธีที่จะทำให้มันใช้งานง่ายขึ้นอ่ะ แต่อย่าง ChatGPT อย่างเงี้ยคุณบอกคุณจะไปเขียนนิยายการ์ตูนคุณเริ่มยังไงอ่ะ เริ่มยังไงก่อน ไม่รู้จะเริ่มยังไงไอ้นี่คือมันให้กดปุ่มเดียว มึงอยากจะเรื่องอะไรมึงเขียนนิดเดียวเอง เดี๋ยวกูแต่งให้มึงหมดเลย เด็กยังทำได้ เด็กป .หนึ่ง ยังทำได้ แล้วเด็กป .หนึ่ง สนุกมาก เขียนนิยายส่งให้เพื่อนดู แต่งมั่วซั่วไปหมดอะไรเงี้ยนะครับ หลังจากนั้นเขาทำ Smart Conversation Smart Conversation เนี่ยผมก็ทึ่ง ผมยอมจ่ายตังค์เพราะตัวนี้เลยนะแปดเหรียญต่อเดือนเนี่ย ตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าทำไมกูต้องจ่ายด้วยวะ เพราะอะไรครับ ผมเคยคิดว่าเราเคยอยากคุยกับขงจื้อไหมครับ หรือคุยกับชาลีมังเกอร์ไหมครับ วิธีทำของเขาคือเขาเอา character หรือตัวละครที่มีอยู่ทั้งหมดไป train ครับเนี่ยตัวนี้ชาลีมังเกอร์นะครับ มีขงจื้อมีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเวลาเราเข้าไปคุย อันนี้เราก็คุยได้เลยนะอันนี้ไอรอนแมนเราอยากปรึกษากับไอรอนแมน <laughs> เป็นยังไงสภาพอากาศข้างบนนะ เราก็คุยมันก็ตอบเป็นเรื่องเป็นราวลอร์ดโวลเดอมอร์ก็ได้ เราอ่านเสร็จเราไม่เข้าใจเฮ้ยตอนนี้มันเป็นยังไงวะมึงช่วยอธิบายให้กูหน่อยกูงงๆ อันนี้ขงจื้อบางทีถกปรัชญาแล้วถกกับเพื่อนไม่ไม่เข้าที่กูถกกับขงจื้อเลยนะฮะก็มันผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ผมต้องการ ผมอยากคุยเรื่องการลงทุนกับชาลีมังเกอร์ไหม มึงก็เอาชาลีมังเกอร์ train มาให้เรียบร้อยเลย อันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญคือ teacher หวง เขาสอนหนังสือแล้วเขาก็เอาทั้งหมดอัปโหลดขึ้นไปนะครับ เนื้อหาใส่ลงไปในใน Smart Conversation เด็กๆทำการบ้านแล้วไม่เข้าใจกดเข้าไปที่ teacher หวง ถาม teacher หวงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง teacher หวงก็เป็นคุณครูที่ไปในพื้นที่ห่างไกล พอสอนออกมาปุ๊บ teacher หวงออกมาเป็นเสียง teacher หวงด้วยนะ อันนี้พอดีไม่มีเสียงนะครับ ผมว่ามันกำลังจะเปลี่ยนโลกแบบจริงจังอะเรื่องนี้สำหรับผมคือมันเป็นเรื่องใหญ่ที่ เออ น่ากลัว น่ากลัว แล้วผมก็คิดไปถึงว่า อนาคตไม่แน่นะ มนุษย์เราอาจจะอยากได้อะไรที่ไม่มีค่าก็ได้ เช่น ผมอาจจะอัปโหลดวิดีโอของพ่อผมทั้งชีวิตเลย เข้าไป เพราะผมคิดถึงพ่อ และสร้างเป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งเป็นพ่อแหละ เวลาเราไปเที่ยวกลางคืนพ่อ ผมมาเที่ยวกลางคืนพ่อไอ้เหี้ยกลับบ้านได้แล้ว สมมตินะ <laughs> คือบางทีเราอยากได้อะไรแบบเนี้ย ไม่มีราคาไม่มีคุณค่าแต่เหมือนว่า พ่อยังอยู่กับเรา แม่ยังอยู่กับเรา เราไปเที่ยวเราคุยกับพ่อเราถ่ายรูปวิวให้พ่อดู แล้วพ่อก็พูดนู่นพูดนี่ตัดสไตล์แบบที่พ่อเคยพูดอ่ะ คุณว่ามีค่าไหมสำหรับผมมีค่านะ ผมก็รู้สึกว่าโมเดลที่ monetization เอ ไอ จีนมันเก่งมาก เพราะนั้นผู้ชนะใน เอ ไอ ผมมองต่างแล้วกันนะ คนที่มีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดมีแต้มต่อ แต่คนที่คิดวิธีสร้าง use case มีแต้มต่อกว่า นึกออกปะคือคนคนที่เทคโนโลยีไอ้ถ้าเทคโนโลยีคุณล้ากว่า แต่คุณคิดวิธีใหม่ๆ ออกมาได้เรื่อยๆอ่ะ ผมว่าวิธีใหม่ๆอ่ะมันจะ lead ให้ เอ ไอ เกิดขึ้นเร็ว แล้วมันจะทำให้เก็บตังค์ได้เร็ว เอาเงินไปพัฒนาได้เร็ว แต่ถ้าเป็นแบบ ChatGPT ผมถามว่าในห้องนี้ใครจ่ายมั้งยี่สิบเหรียญ ก็น้อยลงหมายถึงว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะใช้อะไร คือเราใช้ไม่เป็น แต่จีนมันเหมือน มึงไม่เป็นไร มึงจ่ายมา ยี่สิบ เหรียญ เดี๋ยวกูสร้างเรื่องใหม่ให้มึงทุกเดือน ว่าเดี๋ยวมีอันนี้ เนี่ย อันนี้ที่ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นในเวลาสี่เดือนนะครับ เดือนละอัน เดือนละอัน เดือนละอันนะครับ หมายถึงว่าถ้าคุณสมัคร Baidu คุณจะเจออันใหม่ เดี๋ยวมันมาอีก อ่ะ มึงอยากได้อันนี้ไหม อยากได้อันนั้นไหม อยาก คือมันจะรู้สึกว่า กูต้องจ่ายแล้วแปดเหรียญ <laughs> คือ คือมันเก่งอ่ะ มันเก่งในเชิง ผมก็เรียกไม่ถูก เรียก monetization นะ ในเรื่องการสร้าง use case
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ